ผมใช้หินมาเนี่ยปัญหาที่ผมแบบเบื่อเรื่องหินมากก็คือสายแร่บางทีมันชอบเปาะตรงนั้นน่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้แก้ปัญหาหมดเลย
ใช่ครับและที่สำคัญครับ
อ่า
ทนต่อรอยขีดข่วนเนี่ยค่าความแข็งนะครับ สเกล จะอยู่ประมาณ 6-7 นะครับ
อ่ะอธิบายนิดหนึ่งคืออะไรค่าความแข็งมัน
สเกลที่ ค่าสเกลนะครับเขาจะใช้ค่าความแข็งของเพชรเป็นตัวกำหนดจะมีตั้งแต่0ถึง 9นะครับ
อ่าค่าความแข็งของเพชร
ใช่ครับ
เอามาเช็คกับกระเบื้อง
ใช่ครับ
อ่า
ครับถ้าเป็น Sintered Stone เนี่ยจะอยู่ประมาณ6ถึง7ประมาณนี้ครับ
แล้วถ้าเพชรมันเท่าไหร่อ่ะ
เต็ม maximum ที่9ครับสูงสุด
อ๋อเพชรคือ9
ใช่ครับ
อันนี้คือ
6ถึง7 ครับ
6 ถึง7
ใช่ครับ
โอเคแล้วกระเบื้องเซรามิกทั่วไปเท่าไหร่อ่ะ
ไม่แน่ใจเลยครับตัวนี้ไม่เคยเอาไป
อ๋อไม่แน่ใจใช่ไหม
ส่งเทียบเลยครับ
อ๋อเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเรามองว่าเคลมว่าเขาทำมาได้แข็งแกร่งกว่าหินทั่วๆไป
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ถูกไหม
ถ้าอย่างโดยทั่วไปครับหินแกรนิตหินอ่อนเนี่ยเราเอาของมีคมครับเช่นปากกาหรือคัตเตอร์ไปขูดมันจะเป็นรอยเส้นใช่ไหมตัวนี้ผมเคลมนะครับไม่ว่าจะเป็นผิว
ใช่
polish ผิว matte หรือผิว 3D ครับขูดได้เลยครับไม่เป็นรอยครับ
แต่ตัวที่ผมดูเนี่ยนะมันที่ชอบอันดับแรกที่ผมบอกไปคือด้านหน้ากับด้านข้างเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันแต่ถ้าเพิ่มความแกร่งเรื่องผิวมาด้วยเนี่ย
ครับ
อันนี้น่าจะตอบโจทย์ดีมากๆเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดอย่างในบ้านเราเองเราอาจจะไม่ค่อยซีเรียสมากนะแต่ถ้าเป็นที่
ครับ
Public ที่อาคารสาธารณะ
ครับ
โดยเฉพาะอาคารที่เป็นโรงเรียนอาคารโรงอาหารหรือ commercial area ที่มันจะต้องใช้การใช้งานแบบ heavy duty
ครับ
ตัวนี้ถ้าฟังคุณสมบัตินะ
ครับ
น่าจะเหมาะมากๆเลย
ตอบโจทย์ครับ
เออ
และที่สำคัญครับตัวนี้ครับทนคราบกรดด่างสูงมากครับผมเคยไป test เป็ดโปแม็กกี้น้ำส้มสายชู แล้วก็ซอสมะเขือเทศครับแช่ไว้6ชั่วโมงครับไม่ซึมไม่ด่างไม่เป็นรอยเลยครับจริงครับผม
จริงดิ 6 ชั่วโมงเหรอ
6 ชั่วโมงหิน
นะ
black มาคิวน่าหินอ่อนนะครับหรือว่า white Carrara ครับ ประมาณชั่วโมงแรกฟองขึ้นแล้วครับฟองขึ้นปุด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 เลยครับ
อ๋อแป๊บเดียว <laughs> อันนี้น้ำส้มสายชูด้วยเหรอ
ครับผมลองเรียบร้อยแล้วครับคราบใช้เป็ดโปด้วยครับไม่ขึ้นครับผมไม่ซึมนะครับ
เฮ้ยโอ้โห นี่ นะอันนี้คน
ครับ
confirm ไม่ใช่ผมนะนี่นะคน
ครับผม
confirm จำหน้าไว้
ผม test ให้เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม
<laughs> เอาเป็นว่าอย่างนี้เดี๋ยวยังไงตัวนี้คงจะเอามาโชว์ที่ BuiltInStudio นะแล้วสำหรับใครที่อยากจะมาเห็นของจริงๆมาลูบมาจับดูเพราะว่าคอนเซปต์ของที่เนี่ย
ได้เลยครับผม
ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยนอกจากคุณสมบัติที่ผมพยายามพูดคุยอย่างเงี้ยก่อนนะครับว่าเอ๊ะการที่คุณจะเอาวัสดุมาวางที่เนี่ยมันมีข้อดียังไง
ครับ
นะฮะเราไม่ได้บอกว่าต้องดีที่สุดนะแต่มันดีแบบไหนเพื่อที่จะเลือกให้เหมาะกับงานแต่ละประเภทนะครับอันแบบนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะฮะอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ต้องเลือกพื้นที่โดยเฉพาะเคาน์เตอร์ครัวอย่างเงี้ยเหมาะมากๆอ่ะให้คุณหมอแนะนำว่ามันควรจะเอามาใช้ที่ไหนได้บ้างครับ
ครับ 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 ด้วยความที่ Sintered Stone นะครับเราผลิตออกมาเนี่ยมีทั้งหมด ความหนาตั้งแต่6มิลลิเมตรครับ